ตากอยู่นี่ก็เข้าเด้อพี่น้อง เข้าจากรถเกี่ยวจ้าบ่ทันแห้งเนาะ ยามมื้อคืนก็ซ้อมแต่ฝนว่าเขาสิมีฝนบ่ มื้อนี้สิพาไปเฮ็ดอันนั่น ขึ้นมาเอาน้ำไปกินพี่น้อง สิพาไปอัน ไปเฮ็ดอัน มัดเฟียง ตีเขาพ่อบ้านข่อยแล้วตีเขาแล้วบัดนี้ หน้าที่ข่อยได้บัดหน้าที่ผู้หญิงมัน เออ ไปใส่เกี้ยว ใส่เกี้ยวอัน เฮ็ดเฮ็ดมัดเฟียงเนาะ ฟันตอกออกพี่น้อง แล้วเฮาก็กอง กองไว้ถ้าตีเอาไม้ฟาดเดี๋ยวยายจิ๋วสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อ ส่วนหนึ่งก็แล้วแล้วนี่พี่น้อง เฟื่องเฟื่องเฟื่องนี่เห็นบ่ นี่เฮ็ดแล้วแล้วยายจิ๋วก็มัด ได้สี่หามัดละ เก็บไว้ถ้าให้งัวให้ควายแล้วก็ถ้าบ่มีงัวมีควายก็เอาไว้ ปลูกผักปลูกมีพี่น้อง ตามบ้านเฮานั่นล่ะ เดี๋ยวพักกินน้ำก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฮ้อนหลายพักยก พักยกไปเอาน้ำลงมากินมาเด้อมาเด้อพี่น้องเศร้าโฮม ปีนี้แรงงานทั้งบ้านข่อย บ่ค่อยมีพี่น้องคนเริ่มเกี่ยวข้าวด้วยรถหลายละ มื้อละเริ่มต้นมื้อละสามร้อยห้าสิบตอนนี้สี่ร้อยเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งข้าวโลละเจ็ดบาทพี่น้องข้าวเปลือกมื้อหนึงก็แปดสิบสี่เนาะโอ้ย ของยายจิ๋วก็เหลืออยู่ยายจิ๋วก็บ่ขายดอกเอาไว้ถ้าเกียร์ไก่พี่น้อง เออนี่ละ ต่อไปก็คนก็สิเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงชีวิตแม่นบ่ หยิบด่างเขียวไว้แล้วก็เอามาตากน้ำเดินน้ำหยังเนาะ เออปีนี้เริ่มเปลี่ยนแปลงคักหลายแล้วพี่น้องอืม ย้อนว่า อันเด็กรุ่นใหม่เขาก็บ่เฮ็ดแล้วเด้เฮ็ดนาเฮ็ดไร่มันลำบากพี่น้องอืมมันเมื่อยเนาะแต่เฮาเฮ็ดก็เริ่มเมื่อยแล้ว อ่ะบัดนี้ยายจิ๋วก็พักเซามีแฮงกินน้ำกินในละ กินน้ำกินในแล้วบัดนี้ก็สิเฮ็ด ตีเฟืองก็เริ่มบัดนี้ มัดเฟืองตีเฟืองก่อนพี่น้อง เสตอกไว้ถ้ามัดเฟือง เอาสี่เส้นมาต่อกันให้เป็นเส้นเดียวนะพี่น้องมันถือเส้นละเม็ดหนึ่งไหม มันจะได้มัดเฟืองเนาะ มัดไง ต่อแบบนี้พี่น้อง เอาเซน้ำแล้วมันก็ มันก็ นี่ละมันก็นิ่มแล้วเนาะ ก็ต่อได้บ่หักละ วิธีต่อ พี่น้อง ไปลงมือเลยพี่น้อง
แม่บอกน้ำไผ่ ได้จักร้อยครับ
ทันได้แล้วอยู่ มัดมัดมัดพี่น้องมัด มัดไว้เมียนไว้เก็บไว้ เฮ็ดซุ่มก็ได้เด้นี่ ซุ่มนอนหน้าหนาวพี่น้องคือสมัยตะกี้ ฟ้าคือสีแหล่ๆพี่น้องเจ้าเบิ่งดูว้าย สิเก็บทันบ่นี่พี่น้อง ตีข้าวสนุกันเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ ข้าวสนุพี่น้อง
มื้อนี้วันที่อะไร
ข้าวสนุ มื้อนี้วันที่
มื้อเลขออกติ
เลขออกจ้ะวันนี้ อุปกรณ์พี่น้องอุปกรณ์ ให้ไผ่ ฟาดออก เอาที่มัน เหี่ยห่วงที่เฮาเวลาเฮาตัดออกจากมัด เวลาตี หลุดออกมันก็สิเอิ้นว่าเขาสนุพี่น้อง สมัยตะกี้แห้งลำบากดอก ล้านกับล้านขี้ควาย ทุกมือนี่กับล้าน ด่างเขียวบ้านข่อยเอิ้นด่างเขียวนี่พี่น้องเนี่ยมันบ่เขียวดอกมันสีน้ำเงินแต่ว่าเอิ้นด่างเขียว พัฒนาอยู่ ตะกี้เขาเป็นเด็กน้อยโอ้ยพี่น้องเอ้ย อยู่ปสี่ปห้า ไปหาเอาหาบขี้ควายพุ่นน่ะอยู่น้ำคลอง คลองสมัยตะกี้ก็กลายเป็นถนนหมดแล้วล่ะซุมื้อนี้ ญาติกันพุ่นเด้พี่น้องขี้ควายน่ะพวกเจ้าฮู้บ่ เล่งไว้พุ่นเด้ หาเล่งไว้อยู่น้ำคลองแต่ยังมื้อคือแรงพุ่น หามาได้แล้วก็เอามาเท ใส่ให้หน้าให้หน้าหันกันเฮาก็เอาเคี้ยวตัด ต่อเฟืองออกหันตัว บาดท่านี้ ปีใดบ่สบ ปีใดบ่พอดีเนาะพี่น้องฝนตกมาใส่ล้านบาดนี้ว้าย เป็นผุยขึ้นขี้ควายนะ อันนั้นก็ยังเป็นอดีตไปแล้วได้ล้านพี่น้องต่อไปอันนี้ละอันที่ข่อยเฮ็ดอยู่นี่ บ่ฮอดเช้าปีดอกสิเป็นโบราณไปอีก เนี่ยเขาก็สิถ่ายคลิปไปเถอะเบิ่งสิล่ะพี่น้อง ต่อไปใส่รถใส่ล่า เฮ็ด การเกษตร หาแรงงานบ่มี เด็กเขาไปทำอย่างอื่นหมด เขาไม่อยากเป็นเกษตรกร มันลำบาก เขาไปเป็นข้าราชการ สันดอกว่า เม็ดมันก็สิร่วงลงนี่พี่น้องร่วงลงร่วงลง ร่วงลง ร่วงลงแล้วเขาก็เคี่ยวออกไปนี่พี่น้อง เคี่ยวออก เคี่ยวออกไป ฟาดแล้วแล้ว เคี่ยวออกไปไว้ทั้งทางมัน อ่ะเคลียร์หมดแล้ววันนี้ก็ต้อมด่างตัวบัดนี้พี่น้อง ต้อมด่างต้อมด่าง ต้อมด่างไว้ วันนี้ไปกวดใบวี่มันบัดนี้ เอาหายเข่าบัดนี้พี่น้อง หมดเวลาหายแล้ว ให้ได้จักขวดบุนี่ มาไม่ถึงหนึ่งไร่ โอ้ยข้าวเจ้าข้าวเจ้าพี่น้องข้าวเจ้า หายก่อนย่านฝน แม่เนี่ยโอ้ย กลัวฝนจ้า แห้งดีดี แห้งดีแห้งดี ป้าดพี่น้องเม็ดเขาเม็ดเขาพี่น้อง เขาเจ้าเขาเจ้าพี่น้องงามเลย รวยสวยอยู่ ได้สี่ถุงครึ่งพี่น้อง ว่าได้กินเนาะเขาเจ้า เอาบัดนี้หาหมองเมียนเฟียงกันเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องขอบคุณที่รับชมจ้าสวัสดีจ้า